สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเจ้าถุงทอง คันนี้นะครับ พาเที่ยว ในเขาค้อนะครับ มาดูกันนะครับว่า ในเขาค้อจะมีแหล่งท่องเที่ยว ที่น่าสนใจ หรือว่าสวยๆ ตรงไหนบ้างนะครับผม ครับ และเมื่อคืนเรานอนกันอยู่ที่นี่นะครับ บ้านหยุดเวลาณเขาค้อ บรรยากาศดีมากเลยครับผม บรรยากาศแนวแบบว่าส่วนตัวส่วนตัวนะครับ รอบๆข้างก็จะมี แต่ธรรมชาติ ไม่เห็นผู้คนเลยครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยครับที่นี่บรรยากาศเงียบสงบส่วนตัวมากเลยครับ ส่วนตรงนี้เป็นมุม นั่งเล่นนะครับ มุมปาร์ตี้เหมาะกับ การมาเป็นครอบครัว ใหญ่ๆ ตั้งแต่ 5-8 คน 15 คนก็พักได้นะครับที่นี่ แต่ผมนอนบ้านหลังเล็กด้านบนนะครับ เป็นบ้านพักสำหรับ 2 คน เป็นบ้านพักที่ราคาค่อนข้างถูกมากเลยในเขาค้อครับ เริ่มต้น 2 คน ที่ 1,000 บาทเองครับ ที่นี่ แต่ถ้ามาหลายคนก็ต้องลองสอบถามทางเพจของบ้านหยุดเวลานะเขาค้อดูนะครับ ว่าเขาคิดราคา ยังไงนะครับ แต่ราคาที่นี่ เท่าที่เช็คมาเป็นราคาค่อนข้างถูก มากในเขาค้อแล้วครับผม และบรรยากาศดีด้วยครับ มองเห็นวิวแบบ สุดไปเลยครับตรงนี้ ครับ นี่นะครับ บ้านหยุดเวลาณเขาค้อ ที่เรามาพักเมื่อคืนนี้ครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายอีกมุมนึงนะครับ จากถนนที่กำลังจะออกจาก บ้านหยุดเวลาไป ข้างนอกนะครับ ก็จะมีบ้าน คนที่เขาดูแล ข้างๆบ้านเนี่ย ข้างๆบ้านหยุดเวลานี่อีกหนึ่งหลังนะครับ ก็มีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับ เนี่ยเขาคิดค่ากางเต็นท์150 บาท ต่อท่านเหมือนกัน แต่ผมนอนบ้านหยุดเวลา หลังเล็กที่อยู่ด้านบนตามรูปภาพนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า บริเวณบ้านหยุดเวลาณเขาค้อนี่จะมีช่องหน้าผาครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ยครับ ตรงที่ถนนวิ่งด้านหน้าบ้านหยุดเวลานะครับ ตรงนั้นเป็นหน้าผาครับ มองไปตอนกลางคืน ก็จะเห็น มันไม่เห็นอะไรเลยครับมันมืดแต่ถ้ามองมาฝั่งด้านนี้ครับเนี่ยมองมาฝั่งด้าน ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านหยุดเวลานะครับเนี่ย บรรยากาศ ก็ถือว่าอยู่ที่สูงเลยนะครับแล้วก็มองไปได้วิวที่สวยมากอีกที่หนึ่งเลยครับ แนะนำเลยครับท่านไหนที่จะมาเที่ยวเขาค้อ มาพักที่บ้านหยุดเวลานี่ได้เลยครับบรรยากาศดีมากถ้าชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ มากับคู่รัก หรือว่ามาเป็นหมู่คณะก็เหมาะครับ มีอาหารมาส่งถึงที่ครับ ตอนกลางคืนเมื่อคืนผมมาอุณหภูมิอยู่ที่15องศานะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ เงียบสงบเงียบสงบกันเลยอะตรงนี้นะครับ บริเวณบ้านหยุดเวลาณเขาค้อตรงนี้มีอยู่แค่2หลังเท่านั้นนะครับ ถือว่าห่างไกลผู้คนเลยครับถ้าท่านไหนต้องการ มาเที่ยว ในแนวแบบว่าสงบสงบส่วนตัวส่วนตัวรักธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติแนะนำเลยครับเนี่ยมาที่เนี่ยครับเนี่ย สวยจริงๆนะครับวิวก็สวยบ้านก็สวย ถ้า สนใจยังไงก็ติดต่อไปทางเพจของบ้านหยุดเวลาณเขาค้อได้เลยนะครับ ที่พักพร้อมลานกลางเต็นท์ เดี๋ยวผมจะพา ขับรถ ออกไปเที่ยวชมในเขาค้อนะครับ ว่า มีที่เที่ยวตรงไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจ แต่ว่ามันมีที่เที่ยวเยอะมากเลยครับเท่าที่ดู ก็ เยอะครับแต่ว่าจะพาไปบางจุดที่ น่าไปเที่ยวนะครับเดี๋ยวดูครับว่าจะแวะตรงไหนบ้าง ก็ถ้าเกิดมองมาทางด้านนี้ก็จะเป็นพระตำหนักเขาค้อนะครับที่อยู่ด้านบน ที่เห็นด้านบนนะครับเป็นพระตำหนักเขาค้อนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นทาง ที่เราจะขับรถลงไปนะครับ เนี่ยครับทางก็เป็นถนน ลูกรังอย่างเงี้ยครับประมาณสัก100 เมตรเองครับ 100-200 เมตรเนี่ยนะครับแล้วก็ลงไปจะเจอทางคอนกรีตนะครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่จุดท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะพาแวะเที่ยวก็ เป็นหม่อนแกะเขาค้อนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ 18 พฤศจิกายนนะครับคนก็ถือว่า ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ข้างในนู้นก็จะเป็น เดินเข้าไปนะครับ ซื้อบัตร100 บาท แลกน้ำได้นะครับ แล้วก็จะมีแกะ ให้เราดูนะครับ แต่ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ แล้วบริเวณตรงที่จุดชมแกะตรงนี้ก็ จะมีในเรื่อง ของ ส่วนของลานกลางเต็นท์ด้วยนะครับเนี่ยท่านไหนที่จะมาพักเป็นลานกลางเต็นท์หรือว่าเป็นบ้านก็ เข้ามาติดต่อสอบถามตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีผู้คนเข้ามาชมแกะกันเรื่อยๆนะครับรถมอเตอร์ไซค์วิ่งกัน เยอะเลยครับวันนี้ วันเสาร์เขาค้อคึกคืนนะครับ ครับ ตอนนี้เราถึงจุดชมวิว ทะเลหมอกเขาค้อแล้วนะครับ ผมมาถึงนี่ จะบ่าย 2 โมงแล้วครับ ทะเลหมอกก็คงไม่เห็น แต่ว่าเมื่อเช้าก็ไม่มีทะเลหมอกนะครับ เพราะว่าลมมันแรง เท่าที่ ดูจากทางเพจ ทางเขาค้อที่เขาโพสต์กันนะครับ อันนี้ก็มันเป็นในช่วงของ high season นะครับ ก็จะมีร้านค้าขาย ของอยู่งี้ประมาณสัก ถึงตรงจบ high season ก็จะถึงประมาณสิ้นเดือนมกราคมครับ ร้านค้าบริเวณนี้ ที่จุดชมวิวทะเลหมอกนี้ก็จะเขาก็จะเก็บนะครับ แต่ช่วง high season ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงมกราคมก็จะมีขายอย่างนี้ตลอด ทุกปีนะครับ เนี่ยครับ ถึงแล้วครับเนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรง ที่เขา ชมทะเลหมอกนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ที่เขามายืนดูทะเลหมอกยามเช้ากันที่ว่าหมอกแน่นๆล้นๆเลยครับ ตรงนี้ครับเป็นไฮไลท์ของเขาค้อเลยครับผม ข้างบนที่เห็นเขียนว่า TOT นั่นคือเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ก็มีบริการลานกลางเต็นท์ข้างบนมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ ห้องน้ำผมไม่แน่ใจว่าค่าบริการกางเต็นท์ท่านละเท่าไหร่ แต่ก็วิวสุดเลยครับข้างบนเป็นของ TOT นะครับ ก็มองเห็นทะเลหมอกเขาค้อ ที่ชัดเจนเหมือนกับตรงที่ จุดชมวิว ทะเลหมอกเขาค้อตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปให้สุดสะพานนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเห็น เด็กน้อยมาขาย ของกันอย่างนี้จน ชินตานะครับ บางท่านที่มาบ่อยๆ เขาค้อ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นจุดชมทะเลหมอกนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่า ตอนเช้าๆ ถ้าลมไม่แรงก็น่าจะได้เห็นหมอกนะครับ ในวันที่ ใคร มาเที่ยวช่วงที่ ลมไม่แรงในช่วงหน้าหนาวเนี่ย บริเวณตรงนี้นะครับ จะได้เห็นทะเลหมอก ค่อนข้างจะ บ่อยที่สุดกว่าที่อื่นในเขาค้อนะครับ เพราะตรงนี้เป็นจุดขึ้นของหมอกโดยตรงเลยครับ ไฮไลท์ของเขาค้อก็ตรงนี้แหละครับ ที่ว่า มาดูทะเลหมอกนะครับ เนี่ย ข้างล่างที่เห็นก็เป็นอ่างน้ำรัตนัยนะครับ วันนี้ถือว่าคนน้อยนะครับ ปกตินี่วันหยุดคนแน่นเลยครับ ก็จะมีกลุ่มของชาวบิ๊กไบค์นะครับ ที่ขับมาเที่ยวกันในตอนนี้ โอ้สวยมากเลยครับแต่ละคัน ดูครับ โอ้โห สวยงามมากเลยครับรถ ตรงบริเวณด้านล่างจะเห็นว่ามีบ้านพัก เยอะแยะเลยนะครับผม ก็สอบถามราคากันดูได้นะครับ บริเวณนี้ ตรงนี้ซึ่งเป็นจุด top view ของเขาค้อเลยนะครับเนี่ย บ้านพักก็ราคามีตั้งแต่หลักพัน ยันหลายพันเลยแหละครับเนี่ย บริเวณนี้ พอเป็นจุด top view ของเขาค้อนะครับ